อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุปโตโลกวิทูอันตโรปุริสธรรมาสาธิสัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง เวทิตโพวิยุหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังวิกาสาธิ จินดามณีปิยมันตังยะ ทังสัทธาโกนังปาสันติสิเหนังมาตาปิตวาโอรหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมาปัตโพ มะโปสันทุโนติปังการากาเลเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสัพโปปัญจทัสมิง กินเนวัฏตปยังกตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธาภลังชนาชนายะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนะ พหุชนะปิยะมะมะสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมะรังหิตังเทวนุสานังพุทธเตชนะสุติตา นสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมะรังปริหาปริปริลาหูปัสหามนังธรรมเตชนะโสตินา นสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปนสุเต สักวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆาเตชนะโสตินา นะสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสมัน วูปะสมินตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุปโตโลกวิทูอนุตตโรวิสสะธัมมาสาธิตัทธาเทวนุสานังทุตโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกอปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยมันตังยะสันทาสังโกนังอุปาสันติสิเหนังปาตาติตวาโอรหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมะโปสันทุโนทิปังกะเรเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสัพโปปัญจนันทสมิงกิเนวัฏตาปิยังกตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธาอารังชนาเยเมนีจินดาปิยังจะทานังสัมเพนะพหุชนะปิยมะมะ สักวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมะรังหิตังเทวนุสานังพุทธพุทธเตชนะโสตินา นะสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวูปนสุเตสักตวาสันธรรมรัตนังโอสถังอุปรังวรังปาลิวปาลิหาหูปัสสาทนังธรรมเตชนะโสตินา นะสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสตุเต สักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตบังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะโสตินา นะสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสันตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอันตโรปุริสธรรมาสาธิสัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปยตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหเนโยปาหเนโยทักขิเนโยอัญชลีกาลนีโยอนุตตรังปุญญเขตังโรกัสสาติ จินดามณีปิยมันตังยะสังทาสังโฆนังอุปาสันติสิเหนังมาตาปิตวะโอระหังปะโปตัญจะมหาราชาตวังมะโปสันทุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเสยักสักโกปัญจทัสมิงกิเนวะทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธภารังชนายเยปณีจินดาปิยังทะ ปิยะจะทะนังสัมเพชนะพหูชนาปิยะมะมะ สักทวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมะวรังอิตังเทวนุสานังพุทธเตชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพทุขาบูปตสุเต สักตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมะวรังปาริหาหูปัสสมนังธรรมเตชนะโสทินา นัสสันตุปทวาสัพเพพยา วูวูปัสสมันตุเตสักวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมะวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพโลคาบูปสันตุเต สิบสองชยาสนกาตากตาพุทธาเชตวามรังสวะมหัง จตุสัจจาสพังสระยังเจปิวิสุงนาราสภาตัณหังการาเททโยพุทธาอัฏฐปีสนีตากยาสัพเพปฏิปทังมหังปัทถเกเตมุนุสลาสีเสปฏิปโทไมหังพุทโธธัมโมทวิเลจเนสังโฆปฏิทิโถไมหังอุเรสัพพนุรากโรหัตถหัตถเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิตะกสมิงโมคลโนจวะมะเกทักขิเนสวนีมหังอาสุงอนันทราหุโรกาสโปจะมหานโนอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิทะภาสมิงสุริโยวะปะกังกโรนิสันโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิคุปโว กุมารโรรสโกเอเถโรมเหสีจินตะโนวัตโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิปทาคุณากโร ปุณโณอังคุลีมโรจะอุปาลีนันทศิวลีเถราปัญจอิเมชาตานาตาละเนติละกามะมะเสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินะชินะสาวกาเอเตสิติมหาเถระชิตวะอันโตชิโนรสาชะลันตาสีเลเตชนะอะคังมะสุสันติการะตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตะสุตะกังชะทะชังคังปัจจโตอาสีวาเมอังคุลิมากะกังขันธโมละปฏิตถาอาธานากิยาสุตะกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปะกะราสันทิตา ชินานานา นานาวราสังยุตตาสัปปะกะกลา ลังกตาวาตาปิตาทัสสะชาตาพาหิรัตตันดันตุปัทวา อเสสาวินายังยันตุอนันทติตาเตชะสาวาตวัตโตเมจกิจินะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินาปัญจชะระชมิวิหารันตะวตังมหิตะเล สัทธาปรินตุมังสัมเพเตมหาปุริสาสภา อินเจวะมันโตสุขโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุ มันทโวธัมมานุภาเวนะชิตะริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตะระโย สัทธัมมานุภาปริโตจะตามิชิตะชินะปัญชเรติ สิบสาม พาหุงสหัสมิสหัสสมะพินิปตะสาวุทันตัง คิเลเมขหังอิติขโตขโคระสาเสนะมะรัง ทานานิธัมมาวิธนาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชะมังคารานิ มาราติเตเลมานาติเลกะปะพิชุชาสัพพะรัตริง โครัมปนาละหากะมันตะคทายะขัง ขันติสุนันทาวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชะวรังอติมัตตภูตัง ทาว คีจักขมสินังสุธารุณตันตัง เมตัมพุเสกาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตพยมังครานิ อุคิตาขัตตาหิ ทัตถาสุระลุตนัง ทาวันติโยชนาปะทังคุริมาวะอันตัง อิทธิหิสังคตมโนจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กันวานะ กัตกัตถามุทรังอิภาคัพพินิยาจันจินทายะทุกขาวจนังชนากายวัชเม สันเตนะโสมาวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจาวาเตเกตุง วาทาพิโลปิตามนังอติปาอติอันทาฟุตัง ปัญญาปฏิปาชิริโตจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภตุเตเทยมังครานิ นันโทปนันทภุชัดคังวิพุทังมหิมหิถิง ปุเตนะเถระปุชินาเคนะธมากายันโต อินทูปเทสาวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชะมังครานิ ทุกขหะทิทิติภุชาเคนะสุทัตตะคัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติวิทากาทินัง ญาณคเทนะวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชะมังครานิ เอตาปิพุทธชยมังคลังอัฏฐาคายโย วาจโนทิตะทิเนทินะทิเนสรตะมะตันทีหิตวาเนทวิธานิจุปัฏฐานิภุขังสุขังอธิคาเบยนโรสปัญโยมหากรุณานิโกนาโถหิตยสัพพนิถังปูเรวะปรามีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังครังชยันโตโพธิยามูเลสักยังนันทิวามะโตเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชมังคระเยอปาราชิตาปังเกสีเสปฏิวันคเรอภิเสเกสัพพาพุทธานังอปากโตปัตโมทติสุนัขตังสุมะสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขขันสุขโนสุหุมุตโทอุโตจะสุหิตังพรัมมาจาริสุปทักขินังกายากัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังกโนกัมมังปณีนิทีเตปนิทีเตปทักขินาปทักขินานิกันตวาลาภพันเตตันตันเถปทักขิเนภวตุสัมภมะคลังละขันตุสัพเพเทวตาสัพพะพุทธานุวาเวนะสัทธาโสถีวตุเตภวตุสัพพะมะคลังละขันตุสัพเพเทวตาสัพพะธัมมานุวาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพะมะคลังละขันตุสัพเพเทวตาสัพพะสังฆานุวาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหาราสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมาทะเทนะภวันเตปุจิตาโสถิงกโรเตถะวิหารมันทะเลเถระจะมัญชนานวเกจะภิกขโวสารามิทกาธานปฏิอุปสากาคามาจะเทสานิคมาจะหิสลาสปานุสปานะภูตาสุกิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเจปิจะอันทะสภวาสังเสชตาระอัถาโวปฏิเกปฏิกานินญานิกังธรรมรังปกิจเตสัมเปปิทุกขสะกรุนตุสักยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะทะลาจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมังโควะอัตยาจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัพธัมโมสัพเพปิธัมมะรจิโนวุฒิงสัปปาปุเนยะธัมเมอริสสพเพเตปสันนาโหตุสัพเพปิปดิโนพุทธาศาสนะสัมมาทานังปัจเวจตโตกาเลเทโวปวัสสันปวัสสตุ วุฒิภาวะยังสัตตานังสวิทิงเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัญชลังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะชลาโนปะชังละขันตุสัพพทา สิบห้าทุกขปัตตาจะนิทุกนิทุกขาอายปัตตาจะนิพายาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปติโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังบุญญาสัพพนังสัพเพเทวามุตตาทันตุสัพพสัมปริสิทธาทานังทานันตุสัทธยะสีลังละขันตุสัพพทาภวนาภิรตาโหตุคัจจันตุเทวคตกาสัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกนังยันทลังอรหันตานันจะเตชนาลักขันพันธามิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุวาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพเพเทวตา สัพพธัมมานุวาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพเพเทวตา สัพพสังฆานุวาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายมนต์สวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอทวยเทพทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดมนต์ สวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้ โมทนาแล้วโปรดอวยพรให้แก่วัตถุมงคล ปิดตาเศรษฐี เหรียญเศรษฐี วัตถุมงคลไหว้อุแปด วัตถุมงคลทั้งปวงสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพของพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ